การเกิดและโครงสร้างเมล็ด ในการเพาะปลูกพืชหลายๆชนิด โดยเฉพาะกลุ่มพืชที่มีอายุสั้น เช่น ข้าวและธัญพืชต่างๆ พืชผัก และไม้ดอกล้มลุกนานาชนิด เมื่อต้องการให้ได้ต้นพืช หรือผลผลิตจำนวนมาก วิธีการหนึ่งที่ผู้ปลูกหรือเกษตรกร นิยมใช้ในการขยายพันธุ์ก็คือ การปลูกพืชจากเมล็ด ไม่ว่าจะเป็นต้นข้าวที่กำลังออกรวงสีเหลืองทอง ผักที่ดูสดน่ารับประทาน หรือต้นดาวเรืองที่กำลังออกดอกบานสะพรั่ง พืชแต่ละต้นเหล่านี้ล้วนมีการเจริญเติบโตเริ่มต้นมาจากเมล็ดเพียงเมล็ดเดียวเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเราต้องการจะปลูกพืชสักต้นที่สามารถใช้เมล็ดในการขยายพันธุ์ได้ เราอาจหาซื้อเมล็ดพันธุ์พืชที่ต้องการ ซึ่งมีการผลิตออกมาจำหน่ายมากมาย หรืออาจเก็บเมล็ดพันธุ์จากต้นพืชเองก็ได้ เมื่อนำเมล็ดพืชนั้นมาเพาะ โดยให้ได้รับปัจจัยสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของพืชชนิดนั้นๆ เมล็ดจะสามารถเจริญเติบโตเป็นต้นพืชที่สมบูรณ์ต่อไปได้ แต่เราเคยนึกสงสัยกันหรือไม่ว่าเมล็ดเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และมีส่วนประกอบอะไรบ้างในเมล็ด จึงทำให้เมล็ดพืชเล็กๆสามารถเจริญเติบโตเป็นต้นพืชต้นใหม่ได้ เมล็ดของพืชดอกโดยทั่วไปไม่ว่าจะมีขนาดรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันไปในพืชแต่ละชนิด แต่เมล็ดเหล่านี้ล้วนมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงมาจากโครงสร้างหนึ่งที่พบในรังไข่ นั่นคือโอวู โดยแต่ละโอวูประกอบด้วยก้านโอวูหรือฟานิคูลัส โดยยึดโอวูไว้ติดกับผนังรังไข่ มีชั้นเนื้อเยื่อด้านนอกเรียก integument 1 หรือ 2 ชั้น ล้อมรอบเนื้อเยื่อบริเวณตรงกลางที่เรียก nucellus โดยเว้นเป็นช่องเปิดที่เป็นรูเล็กๆไว้ เรียกไมโครไพล์ ภายในโอวูมีเซลล์กำเนิดเมกะสปอร์หรือ megaspore mother cell หรือ megasporocyte ซึ่งทำหน้าที่สร้างเมกะสปอร์ จากนั้นเมกะสปอร์จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเป็นแกมีโทไฟต์เพศเมีย Female Gametophyte ซึ่งในพืชดอกเรียกถุงเอมบริโอหรือ embryo sac และเมื่อถุงเอมบริโอพัฒนาเต็มที่แล้ว ภายในจะประกอบด้วยเซลล์ 7 เซลล์ โดย 3 เซลล์ที่อยู่ด้านไกลไมโครไพล์เรียก antipodal อีก 3 เซลล์อยู่ด้านที่ติดกับไมโครไพล์โดยมี 2 เซลล์เรียก synergid และอีก 1 เซลล์ที่อยู่ระหว่าง synergid คือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียหรือเซลล์ไข่ ส่วนอีกเซลล์หนึ่งอยู่ตรงกลางถุงเอมบริโอเรียกเซลล์กลางหรือ central cell ซึ่งเป็นเซลล์ที่มี 2 นิวเคลียสและเรียกนิวเคลียสทั้งสองนี้ว่า polar nuclei การพัฒนาเปลี่ยนแปลงของโอวูไปเป็นเมล็ดในพืชดอกโดยทั่วไปนั้น เกิดขึ้นในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ โดยอาศัยการถ่ายเรณูหรือ pollination ซึ่งเป็นการกระจายของเรณูออกจากอับเรณู แล้วตกลงบนยอดเกสรเพศเมีย จากนั้นจะเกิดกระบวนการงอกของเรณู โดยเรณูจะสร้างหลอดเรณูหรือ pollen tube งอกแทงทะลุผ่านยอดเกสรเพศเมีย ไปตามก้านยอดเกสรเพศเมียไปจนถึงรังไข่ แล้วผ่านไมโครไพล์เข้าไปยังถุงเอมบริโอจนเข้าสู่กระบวนการปฏิสนธิคู่ หรือ Double Fertilization โดยสเปิร์มเซลล์หนึ่งจะเข้าปฏิสนธิกับเซลล์ไข่ได้ไซโกต ซึ่งจะเจริญต่อไปเป็นเอมบริโอ ส่วนสเปิร์มอีกเซลล์หนึ่งจะปฏิสนธิกับ polar nuclei ได้เซลล์ต้นกำเนิดเอนโดสเปิร์มซึ่งจะพัฒนาไปเป็นเอนโดสเปิร์มหรือเนื้อเยื่อสะสมอาหารสำหรับใช้ในการเจริญเติบโตระยะแรกของเอมบริโอไปเป็นต้นกล้า หลังจากผ่านกระบวนการปฏิสนธิแล้ว รังไข่จะเจริญและพัฒนาไปเป็นผล ส่วนโอวูจะพัฒนาไปเป็นเมล็ด ดังนั้นกล่าวโดยสรุป เมล็ดก็คือโอวูที่มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปหลังกระบวนการปฏิสนธินั่นเอง เมล็ดของพืชดอกไม่ว่าจะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่หรือพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แม้ว่าจะมีความหลากหลายของขนาด รูปร่าง ลักษณะภายนอกที่แตกต่างกันไป แต่โดยทั่วไปเมล็ดของพืชทั้งสองกลุ่มนี้ มีโครงสร้างเมล็ดที่มีส่วนประกอบสำคัญ3ส่วนเช่นเดียวกัน ได้แก่ เปลือกเมล็ด หรือ seed coat embryo และ endosperm เปลือกเมล็ด คือส่วนที่อยู่ด้านนอกสุดของเมล็ด ทำหน้าที่ป้องกันอันตรายจากสิ่งแวดล้อมภายนอกให้กับเอมบริโอที่อยู่ภายในเมล็ด โดยเปลือกเมล็ดนั้นเป็นชั้นเนื้อเยื่อที่เจริญและพัฒนามาจากผนังโอวูซึ่งเป็นชั้นเนื้อเยื่อด้านนอกหรือ integument นั่นเอง เมล็ดพืชบางชนิดอาจพบเปลือกเมล็ดเพียงชั้นเดียว เช่น ถั่วชนิดต่างๆ แต่เมล็ดบางชนิด ส่วนของเปลือกเมล็ดอาจแบ่งเป็นสองชั้นชัดเจน คือ เปลือกเมล็ดชั้นนอก หรือเทสตาและเปลือกเมล็ดชั้นใน หรือเทคเมน เช่น เมล็ดละหุ่ง ขนุน เมื่อเมล็ดแก่เต็มที่ เปลือกเมล็ดพืชหลายชนิดอาจมีลักษณะบาง แห้ง และเหนียว เช่น เปลือกเมล็ดของถั่วต่างๆ ขณะที่บางชนิดหนาและแข็ง เช่น เมล็ดละหุ่ง ฟักทอง แตงโม เปลือกเมล็ดพืชบางชนิดยังอาจแผ่ออกเป็นปีก เช่น เมล็ดเพกา แคนา ปีบ หรือมีขน เช่น โมก ชวนชม รัก ฝ้าย นุ่น ซึ่งช่วยให้เมล็ดพยุงตัวในอากาศได้นานขึ้น นอกจากนั้น เปลือกเมล็ดของพืชบางชนิดอาจมีพัฒนาการพิเศษ โดยการสร้างเนื้อเยื่อที่สะสมน้ำและอาหารทำให้เกิดลักษณะของเนื้อหรือเยื่อหุ้มเมล็ดเอาไว้ เช่น เมล็ดทับทิม ลองกอง มังคุด เงาะ และหากสังเกตให้ดีที่เปลือกเมล็ดจะมีรอยแผลเล็กๆ เรียกขั้วเมล็ดหรือไฮลัม ซึ่งเกิดจากก้านโอวูที่หลุดออกไป และบริเวณใกล้กับขั้วเมล็ดนี้จะมีรูเล็กๆ ซึ่งก็คือไมโครไพล์นั่นเอง โดยจะทำหน้าที่เป็นช่องทางให้กับน้ำผ่านเข้าไปภายในเมล็ดก่อนที่เมล็ดจะงอก และเมื่อเมล็ดเริ่มงอก รากแรกเกิดของเอมบริโอจะแทงทะลุผ่านออกมาทางนี้เช่นเดียวกัน เอมบริโอหรือต้นอ่อนของระยะสปอโรไฟต์เป็นโครงสร้างที่อยู่ภายในเมล็ด และเป็นส่วนที่จะเจริญเป็นต้นพืชที่สมบูรณ์ต่อไป เอมบริโอเจริญและพัฒนามาจากไซโกตที่เกิดขึ้นจากการปฏิสนธิระหว่างสเปิร์มและเซลล์ไข่ โดยไซโกตจะแบ่งเซลล์แบบไมโตติกได้2เซลล์ที่มีขนาดไม่เท่ากัน เซลล์ขนาดใหญ่เรียก basal cell ส่วนเซลล์ขนาดเล็กกว่าเรียก terminal cell ซึ่ง terminal cell นี้จะแบ่งเซลล์และพัฒนาต่อไปเป็นเอมบริโอโดยตรง ส่วน basal cell จะแบ่งเซลล์ได้กลุ่มเซลล์ที่มีการจัดเรียงเซลล์เป็นแถว เรียก suspensor ซึ่งเป็นส่วนที่ช่วยยึดเอมบริโอไว้กับเนื้อเยื่อของโอวู ในพืชใบเลี้ยงคู่ เอมบริโอที่พัฒนาจากไซโกตในระยะแรกมักมีรูปร่างกลม จึงเรียกระยะนี้ว่า globular stage จากนั้นเมื่อเริ่มมีการพัฒนาของกลุ่มเซลล์เป็นใบเลี้ยง เอมบริโอระยะนี้จะมีรูปร่างคล้ายหัวใจ เรียกระยะนี้ว่า heart stage และเมื่อใบเลี้ยงปรากฏชัดเจนขึ้น เอมบริโอจะมีรูปร่างคล้ายจรวด เรียกระยะนี้ว่า torpedo stage เมื่อเอมบริโอเจริญและพัฒนาเต็มที่แล้ว จะประกอบด้วยโครงสร้าง4ส่วนด้วยกัน ได้แก่ ใบเลี้ยง หรือคอไทลิดอน ยอดแรกเกิด หรือพลูมู ต้นแรกเกิด หรือคอลิเคิล และรากแรกเกิด หรือแรดิเคิล ใบเลี้ยง หรือคอไทลิดอน ของเมล็ดพืชดอก ในกลุ่มพืชใบเลี้ยงคู่มีจำนวน2ใบ โดยทั่วไปแล้วทำหน้าที่ป้องกันอันตรายให้กับยอดแรกเกิด ขณะที่เมล็ดกำลังงอก แต่ในพืชใบเลี้ยงคู่บางชนิด เช่น ถั่วชนิดต่างๆ บัว ใบเลี้ยงยังทำหน้าที่สะสมอาหารอีกด้วย ซึ่งจะสังเกตได้จากใบเลี้ยงของเมล็ดพืชเหล่านี้ มักมีลักษณะอวบ หนา ส่วนใบเลี้ยงของเมล็ดพืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีเพียงหนึ่งใบ และในพืชกลุ่มข้าว ข้าวโพด และธัญพืชอื่นๆนั้น ใบเลี้ยงจะมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่เจริญยืดออกมาเหมือนใบเลี้ยงทั่วไป เรียก สคูเทลัม และยังพบโครงสร้างที่มีลักษณะเป็นปลอกหุ้มยอดแรกเกิดไว้อีกชั้นหนึ่ง เรียก
Coleoptile.
ซึ่งจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเมื่อเมล็ดเริ่มงอก และส่วนของยอดอ่อนเจริญพ้นดินขึ้นมา ส่วนยอดแรกเกิดหรือพลูมูเป็นส่วนที่อยู่ด้านบนสุดของเอมบริโอ ถัดลงมาเป็นส่วนของต้นแรกเกิดหรือ
Caulicle.
แบ่งออกเป็นสองส่วน คือ ส่วนที่อยู่เหนือตำแหน่งใบเลี้ยง เรียก เอพิคอทิล ซึ่งส่วนนี้จะเจริญเป็นลำต้นและใบต่อไป อีกส่วนหนึ่งที่อยู่ใต้ใบเลี้ยงลงมา เรียก ไฮโพคอทิล โดยในการงอกของเมล็ดพืชใบเลี้ยงคู่ส่วนใหญ่ ส่วนของไฮโพคอทิลนี้จะเป็นส่วนที่มีการเจริญและยืดตัวดึงใบเลี้ยงให้โผล่ขึ้นเหนือดิน ส่วนบริเวณปลายสุดของเอมบริโอคือส่วนของรากแรกเกิดหรือ
Radicle.
ซึ่งเป็นส่วนที่จะเจริญออกมาจากเมล็ดก่อนส่วนอื่นๆเมื่อเมล็ดงอกและจะเจริญไปเป็นรากแก้วหรือรากปฐมภูมิต่อไป เอนโดสเปิร์มเป็นเนื้อเยื่อที่เจริญและพัฒนาจากเซลล์กำเนิดเอนโดสเปิร์มซึ่งเป็นผลจากการปฏิสนธิระหว่างสเปิร์มและโพลาร์นิวคลีไอในเซลล์กลางทำหน้าที่สะสมอาหารสำหรับการเจริญเติบโตของเอมบริโอรวมทั้งการเจริญของต้นกล้าในระยะแรกก่อนที่ต้นพืชจะสามารถสร้างอาหารเองได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เมล็ดของพืชที่เอนโดสเปิร์มมีการพัฒนาเต็มที่เรียกเมล็ดมีเอนโดสเปิร์มหรือ
Albuminous seed.
เช่นละหุ่ง แต่เมล็ดของพืชบางชนิดเซลล์กำเนิดเอนโดสเปิร์มอาจไม่พัฒนาต่อหรืออาจมีการพัฒนาเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วสลายตัวไปในที่สุด เมล็ดของพืชกลุ่มนี้จึงไม่พบเอนโดสเปิร์มภายในเมล็ด เรียกเมล็ดไม่มีเอนโดสเปิร์มหรือ exalbuminous
Seed.
เช่นเมล็ดกล้วยไม้ ถั่วชนิดต่างๆ แต่เมล็ดของถั่วจะมีใบเลี้ยงที่ทำหน้าที่สะสมอาหารแทนเอนโดสเปิร์ม อาหารสะสมในเอนโดสเปิร์มส่วนใหญ่คือคาร์โบไฮเดรตในรูปเม็ดแป้ง นอกจากนี้ยังสะสมในรูปไขมันและโปรตีน ซึ่งอาหารสะสมเหล่านี้นอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อพืชโดยตรงแล้ว มนุษย์เรายังได้ใช้ประโยชน์จากเอนโดสเปิร์มของเมล็ดพืชหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นธัญพืชต่างๆ ที่เป็นพืชให้แป้งที่สำคัญ เช่น ข้าว ข้าวโพด ข้าวสาลี ลูกเดือย หรือเมล็ดพืชที่สะสมไขมันในปริมาณสูง เช่น มะพร้าว ปาล์มน้ำมัน งา ลักษณะของเมล็ดพืชแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันทั้งขนาด รูปร่าง และเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งในการกระจายพันธุ์ของพืช พืชแต่ละชนิดจึงมีวิธีการในการกระจายเมล็ดหรือทั้งผลและเมล็ดที่แตกต่างกันออกไป พืชบางชนิดอาศัยโครงสร้างพิเศษของผลหรือเมล็ดช่วยดีดให้เมล็ดกระเด็นออกไปจากผล เช่น ต้อยติ่ง เทียน ขณะที่บางชนิดต้องอาศัยปัจจัยสิ่งแวดล้อมภายนอกเป็นตัวกลาง ซึ่งอาจเป็นสัตว์ ลม หรือน้ำ เป็นผลให้เมล็ดของพืชกลุ่มนี้มีลักษณะที่เอื้อต่อวิธีการกระจายเมล็ดที่สัมพันธ์กับชนิดของตัวกลางที่แตกต่างกันไปด้วย หากอาศัยลมเป็นตัวกลาง เมล็ดมักมีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา ช่วยให้เมล็ดปลิวไปกับลมได้ง่าย เช่น กล้วยไม้ หรือเมล็ดพืชบางกลุ่มมีโครงสร้างพิเศษบางอย่าง เช่น เปลือกเมล็ดแผ่ออกเป็นปีก เช่น เพกา แคนา ชมพูพันทิพย์ หรือบางชนิดมีขน ช่วยพยุงให้ลอยไปในอากาศได้ เช่น โมก ชวนชม รัก นุ่น ฝ้าย ส่วนมะพร้าวแม้ผลจะมีขนาดใหญ่ แต่ก็สามารถอาศัยน้ำในการกระจายเมล็ดไปพร้อมกับผลได้ เนื่องจากผลมะพร้าวมีสารคล้ายขี้ผึ้งเคลือบผนังผลชั้นนอก ทำให้น้ำซึมผ่านเข้าไปในผลได้ยาก และยังมีผนังผลชั้นกลางเป็นเส้นใย มีช่องอากาศภายใน ช่วยให้ผลมีน้ำหนักเบา และพยุงให้ผลลอยไปกับน้ำได้ สำหรับการกระจายเมล็ดโดยสัตว์นั้น เมล็ดพืชบางชนิดอาจติดไปตามขน ผิวภายนอกของสัตว์ ซึ่งพืชกลุ่มนี้ เมล็ดหรือผลมักมีขน หนาม หรือสารเหนียวๆที่จะช่วยยึดติดไปกับตัวสัตว์ได้ เช่น หญ้าเจ้าชู้ โคกกระสุน นอกจากนี้พืชที่มีผลหรือเมล็ดเป็นอาหารของสัตว์โดยตรง เมล็ดก็จะมีการกระจายออกไปจากพฤติกรรมในการกินของสัตว์ เช่น สัตว์กินผลหรือเมล็ดเข้าไป แล้วคายผลหรือเมล็ดที่เหลือออกมา หรือสัตว์กินผลเข้าไป แล้วเมล็ดออกมาพร้อมกับมูลที่ถ่ายออกมา จะเห็นได้ว่าความหลากหลายของลักษณะและโครงสร้างของเมล็ดพืชนั้น มีความสัมพันธ์หรือมีผลต่อวิธีการ หรือกลไกในการกระจายเมล็ดของพืชแต่ละชนิด ซึ่งนับเป็นวิธีการหนึ่งที่สำคัญในการพัฒนาและปรับตัวของพืชมีเมล็ด ให้สามารถกระจายพันธุ์และดำรงเผ่าพันธุ์มาได้จนถึงปัจจุบันนี้